หยุดฟังกันก่อนนะ ดูเหมือนกับว่าค่ำคืนนี้อาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่าง อยากจะให้คุณฟังคลิปนี้ ไม่อยากให้เลื่อนผ่าน แล้วก็อยากให้ตั้งใจฟัง ดูเหมือนกับว่าพลังงานของคุณ หรือเสียงภายในใจของคุณอาจจะกำลังเรียกร้อง หรือร้องเรียก อยากจะให้คุณฟังคลิปนี้ ฟังพลังงานจากไพ่ที่จะเปิดต่อไปนี้ ให้คุณได้มีแนวทางไกด์ไลน์อะไรบางอย่างในการใช้ชีวิต หรืออาจจะเป็นกำลังใจดีๆ หรือคำแนะนำสำหรับคุณก็ได้ สับสดๆกันนะคะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันนะ ใครคิดว่าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านได้ แต่อยากให้ฟังนะ เพราะเป็นไปได้เหลือเกินว่า ถ้าคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้มันอาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้ค่ะ อ่ะ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ อืม สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา ดูเหมือนกับว่า เริ่มเข้าใกล้ที่คุณจะได้รับมันมาแล้วนะคะ โอ้นะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก โอ้ ฟ้าเปิดดวงเปิดแล้วนะ ขอพรสิ่งใดไว้คะเนี่ยนะ ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ดูเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนาหรือขอพรไว้เนี่ย มีโอกาสว่าจะได้มาเร็วๆนี้ หรือเป้าหมายในชีวิตของคุณนะ สิ่งที่คุณคาดหวังนะกำลังเริ่มปรากฏแล้ว ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไร โอเค ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณนะ มาอีกใบหนึ่ง หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะ ค่ำคืนนี้ไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณว่า เจ้ากรรมนายเวรให้อภัยแล้วนะ ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา ถ้าใครทำอยู่แล้วแล้วเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ต้องบอกเลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรให้อภัยคุณแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ทำขอให้คุณทำซะ เพราะนี่น่าจะเป็นสัญญาณที่กำลังจะบอก บอกกับคุณเนาะให้คุณได้รับรู้ว่าให้คุณ เอ่อ แผ่เมตตาเนาะทำบุญนะคะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาทำบุญให้มากๆเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าคุณกำลังจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสรรพเคราะห์เสนียดจัญไรกำลังจะหมดไปชีวิตของคุณกำลังจะเจริญเติบโตก้าวหน้าหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าสิ่งที่คุณคุณขอพรไว้เนี่ยนะมันมีโอกาสที่จะได้มาจากการที่คุณเป็นอิสระในเรื่องของพันธนาการหรือเวรกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไปเพราะนั้นใครที่ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาทำบุญทำทานอยู่แล้วต้องบอกเลยขอแสดงความยินดีด้วยฟ้าเปิดดวงเปิดแล้วดวงชะตาชีวิตของคุณเปิดแล้วคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่คุณขอพรไว้หรือสิ่งที่คุณปรารถนาส่วนใครที่ไม่ค่อยได้ทำทำซะเพราะนี่คือสัญญาณที่กำลังจะบอกให้คุณทำซะทำบุญทำทานนะสร้างบุญสร้างกุศลไว้มากๆดูเหมือนกับว่าอะไรที่คุณติดขัดอยู่มันจะหลุดลอกออกไปดวงชะตาของคุณจะเปิดหลังจากที่คุณไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิทำสิ่งดีๆนะทำสิ่งที่เป็นกุศลนะแล้วคุณจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสรรพเคราะห์เสนียดจัญไรจะหายไปชีวิตของคุณจะเป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวงแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่านะคุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณจะสมหวังตามที่คุณขอพรไว้ทุกประการนั่นเองโอ้นะ ใครลัคนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ